ชวนพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวครับไปเที่ยวชมวัดที่สวยงามแตกต่างกันสองแห่งนะครับแต่ว่าใช้ความสร้างสรรค์ด้วยกันอยู่ในภาคใต้นะครับที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมีวัดที่ทำมาจากขวดนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันบริจาคขวดแก้วแต่ว่าพระท่านบอกว่าณตอนนี้ครับคนยังไปเที่ยวน้อยเงียบเหงากันไปครับก็อยากจะให้ไปชมความสร้างสรรค์กันส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเชิญไปสักการะพระสารีริกธาตุบรรจุในมณฑปจำลองพระธาตุไชยาครับอยู่บนเรืออุโบสถที่อยู่กลางน้ำด้วยณวัดทุ่งเสียดครับ อุโบสถกลางน้ำก่อสร้างด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศนะครับรูปแบบสถาปัตยกรรมยุคอาณาจักรศรีวิชัยตรงกลางเนี่ยเป็นอุโบสถหลังใหญ่ครับที่ประดิษฐานพระประธานของวัดทุ่งเสียดตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรายล้อมด้วยศาลาจตุเทพและพระอรหันต์รูปต่างๆและด้านอุโบสถเป็นที่ตั้งของพระธาตุเจดีย์นาวาศรีวิชัยส่วนบริเวณทางเข้าอุโบสถนะครับก็มีรูปปั้นพญานาคสี่ตนและก็ช้างสัตว์คู่บารมีและคู่บุญของพ่อท่านเสียดเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดทุ่งเสียดนะครับถือเป็นหนึ่งในห้าอุโบสถกลางน้ำที่สวยงามติดอันดับของประเทศไทย ส่วนด้านในนี่ครับจะพบกับรูปภาพผลึกแก้วทรงกลมสีสุกใสคือองค์พระสารีริกธาตุที่เชื่อกันว่าเสด็จมาเองตามความเชื่อของชาวบ้านรอบพื้นที่แล้วก็ตามบันทึกต่างๆในไทยที่เคยพูดถึงการเสด็จมาเองของพระสารีริกธาตุในพื้นที่ต่างๆซึ่งวัดก็ได้นำเก็บบรรจุในเจดีย์จำลององค์พระธาตุไชยาครับให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะกันตามความเชื่อของชาวพุทธ
ในหูเนี่ยมันเสียงดังแก๊ก
พระครูสารโสธิคุณเล่าว่าพระสารีริกธาตุองค์แรกตั้งชื่อว่าพระสุริยันนะครับเพราะว่าแสงที่พบเนี่ยเป็นสีเหลืองคล้ายกับแสงอาทิตย์และองค์ที่สองชื่อพระจันทราเพราะว่ามีแสงนวลสีขาวคล้ายกับแสงจันทร์เชื่อว่าพระสารีริกธาตุทั้งสองได้เสด็จมาเพื่อโปรดพุทธศาสนิกชนแห่งวัดทุ่งเสียดนะครับในปี
พอเรา ตื่นขึ้นมาจริงๆเราก็ ไปใช้
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อสร้างพระธาตุเจดีย์นาวาศรีวิชัยที่จำลองแบบมาจากพระธาตุไชยาที่ตั้งอยู่บนอุโบสถกลางน้ำจึงนำพระสารีริกธาตุสุริยันจันทราบรรจุในเจดีย์ร่วมกับพระสารีริกธาตุที่ได้รับมอบจากพระสังฆราชจำนวน เก้า องค์นะครับและเดินทางไปรับพระสารีริกธาตุที่ประเทศอินเดียอีกจำนวนมากรวมถึงพระสารีริกธาตุที่เชื่อว่าเสด็จมาเองในพื้นที่ต่างๆที่มีผู้นำมาถวายบรรจุในเจดีย์รวมแล้วกว่าร้อยองค์นะครับให้ประชาชนได้สักการะแล้วก็ชมความงามของอุโบสถกลางน้ำของวัดทุ่งเสียดแห่งนี้ครับ ส่วนมุมสูงของวิหารเจดีย์ทรงไทยขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยขวดสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับรวมถึงฝาหอยด้วยตกแต่งทั้งหลังเลยครับตั้งอยู่ใจกลางวัดธรรมสิริจินดารามหรือวัดขวดตำบลแคอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับขวดหลากหลายชนิดเหล่านี้ก็มาจากการบริจาคของชาวบ้านในพื้นที่ครับเพื่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามหลากสีสัน กลายเป็นวัดที่ตกแต่งด้วยขวดหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับแล้วก็เป็นอันซีนด้วยที่เคยทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียแวะเวียนเข้ามาเช็คอินสักการะพระประธานอย่างไม่ขาดสายครับนอกจากวิหารเจดีย์ทรงไทยแล้วครับหลายอาคารในวัดเนี่ยก็ยังตกแต่งด้วยขวดด้วยนะครับคุณผู้ชมทั้งศาลาการเปรียญกุฏิของพระสงฆ์โรงครัวประตูวัดบ่อปลากำแพงวัดหรือแม้แต่ห้องน้ำก็ตกแต่งด้วยขวด พระนันทปรีชาจุตินันโทเจ้าอาวาสวัดขวดเล่าให้ฟังว่าแนวคิดการนำขวดมาใช้ตกแต่งนะครับก็มาจากท่านเจ้าอาวาสรูปแรกซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างวัดนะครับโดยพระครูสุนทรธรรมสิริหรือว่าหลวงพ่อคำใสจากจังหวัดศรีสะเกษได้ธุดงค์ผ่านมาจำพรรษาในพื้นที่ครับและท่านก็เห็นวัดล้านขวดที่จังหวัดศรีสะเกษจึงมีความคิดริเริ่มนะครับที่จะนำขวดเหลือใช้เนี่ยมาก่อสร้างเป็นวัดโดยขอรับบริจาคจากชาวบ้านนะครับร่วมสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับจากนั้นผ่านมานับสิบปีเป็นวัดขวดนะครับเกิดความโด่งดังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมาก จนกระทั่งเจ้าอาวาสรูปแรกมรณภาพไปครับแล้วก็ไปเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนักท่องเที่ยวก็เริ่มหดหายไปจนเหลือเพียงไม่กี่กลุ่มต่อวันในทุกวันนี้ครับ การที่รับขวดมาตกแต่งนะครับนอกจากจะเป็นการประหยัดงบประมาณแล้ววัสดุรีไซเคิลเหล่านี้ก็ยังแฝงคติธรรมที่สะท้อนได้เห็นถึงความฟุ่มเฟือยของมนุษย์นะครับซึ่งหมดไปกับสิ่งมึนเมาไร้ประโยชน์ไว้คอยย้ำเตือนจิตใจคนไม่ให้ลุ่มหลงของมึนเมาครับ ซึ่งปัจจุบันเจดีย์ไทยที่ทำด้วยขวดแห่งนี้ที่วัดนี้คนมาเที่ยวน้อยลงมากเลยครับ หลวงพ่อท่านบอกว่าจากช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้วัดกลายเป็นว่าซบเซาไปเลยจากที่เคยโด่งดังนะครับก็อยากจะให้สาธุชนทั้งหลายนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเที่ยววัดขวดแห่งนี้กันนะครับมาดูคติธรรมและก็ได้ข้อคิดจากขวดเหล่านี้ด้วยครับ